อุ้ยเดี๋ยว
ดู นี่ไงดู
โอ้
มาแล้ว
ตักกันยากครับ
กิจการที่คุณลุ่มแม่น้ำวังนะครับวันนี้ก็มายกยอวันที่สิบหกมกราคมหกห้านะครับ มาแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับบรรยากาศก็หกโมงกว่าแล้วครับเนาะ ลมก็แรงครับไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับ ยกไปจับก็ปลิวไปเนาะ
ครับมาลุ้นกันครับ
ลุ้นครับ นี่ครับ จับก็ปลิว วางยาก โอ้ยนี่ไง
รู้นั่นไง
โอ้ ลมก็พัดครับเมื่อวานก็มาครับม่วนครับได้ชะโดเนาะ ตอนนี้อุปสรรคเยอะครับนี่ ครับตัวแรกครับพ่อฉันเหยียบครับ อุปสรรคครับวันนี้ลม ลมแรงมากครับ
นี่ครับเหมือนฝนฝนมาแล้วครับ
ฝนก็ตกปล่อยๆครับเมื่อกี้นี้ เตาก็นักครับนี่ มันวางได้แค่นี้ จะวางยังวางไม่ได้อะ ลมก็แรงครับ <laughs> วางไม่ได้อะ เยอะเนาะ
ลมแรงขนาดครับ อุ้ย
โอ้ย
นี่ครับหนึ่งตัว
อุปสรรคครับ <laughs> ลมก็แรง ถ้าฝนตกรอบนี้น่าจะหนาวแล้วครับเนาะ ตัวที่สองครับ เมื่อวานได้ไปตั้งหลายตัวเนาะ เมื่อวานก็อย่างเงี้ยครับพอดึกๆก็ปลาขาวปลาตะเพียนปลาชะโดเข้า โอ้ยที่เตา ยกแบบนี้มันจะมันก็จะไปนู่น
หนึ่งตัวครับ
มิว อุปสรรคมากมีครับวันนี้ ปลาขาวครับ นี่ บรรยากาศก็มืดไวนะครับเพราะว่ามันครึ้มฝนนะครับเนาะ
อุ้ยเดี๋ยว
ดู นี่ไงดู มาแล้ว
ตักกันยากครับ มา
ทุลักทุเลครับนี่ ปลาเป็นฝูงนะครับเมื่อวานก็มาเป็นฝูง
นี่ครับห้าตัว
เมื่อมาเมื่อวานก็มาฝูงสิบเอ็ดตัวครับ คุณโจ ถ่ายรูปสบายด้วยนี่ ปลาตะเพียนนะครับนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยว วันนี้ก็ทุลักทุเลไปหน่อยเนาะ มาอีกไหม อุ้ยนั่นไง
นี่ครับ สองตัว
อุปสรรคนะครับ ลมก็เลยเยอะ ขี้เตาก็เยอะครับ เดี๋ยว อุปสรรคในการตั้งยอตั้งจำนะครับเนาะลมมันแรงครับ ครับปลาหมอช้างเหยียบตัวใหญ่ครับนี่ ครับตะเพียนหางแดง ขออภัยนะครับภาพมันอาจจะมืดๆไปนะครับเพราะว่า มันมืดแล้วเนาะกล้องมันโฟกัสยากครับ แล้วแป๊บหนึ่งก็จะใช้ไฟฉายนะครับเนาะ เมื่อวานชะโดยังมาตอนมืดเลยครับ ตั้งยาก
หนึ่งตัวครับ
ครับ มันเริ่มมองไม่เห็นก็ต้องใช้ไฟฉายช่วยนะครับ ลมก็ยังแรงอยู่ครับ อุปสรรคในวันนี้ มีปลาใหญ่เข้าหรือเปล่าเนาะ ลมแรงวางก็จับมันยาก อุ้ย นี่นะ
หนึ่งตัวครับ
สองตัว
อ่ะสองตัว
อุปสรรค อุปสรรควันนี้ก็คือขี้เตา กับลมเนาะ เมื่อวานมีแต่ขี้เตาครับมันไม่มีลมด้วยขี้เตาด้วย เนี่ยมาสองตัวครับปลาหมอช้างเหยียบกับมาเพียนหางแดงครับ ครับปลาหมอช้างเหยียบ ยอก็หนักแล้วนะครับเนาะที่เตามันติดเนาะแถมลมพัดอีกเอ้ย โอเคครับขอจบคลิปทุลักทุเลไว้แค่นี้นะครับเนาะวันนี้ลมก็แรงครับอุปสรรคก็เยอะครับขี้เตาติดยอครับยกยากครับแล้วก็ลมก็พัดอีก ทำให้การตั้งยอตั้งจับมัน ผิดรูปของของตาไปเนาะ วันนี้ก็พอมีปลาเข้าบ้างครับนี่ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่ครับ
ครับพอได้อยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวมาสรุปปลาที่บ้านชมอีกทีนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ตามชมนะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็ที่ลงไปก่อนอันนี้ก็ม่วนอยู่ครับเนาะถ้าเกิดคลิปไม่แจ่มไม่ชัดก็ขออภัย เอฟ ซี นะครับเนาะโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มาตัดสุดท้ายครับ นั่นหนึ่งตัวครับ
ลม ปลาตะมงครับ ครับ โอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สรุปผลปลาเย็นวันที่สิบหกมกราคมหกสี่นะครับนี่ วันนี้ก็พอได้เนาะนี่ ตัว ตัวงามๆนะครับนี่ ผลงานวันนี้ วันนี้อุปสรรคก็เยอะนะครับลมแรงไปหน่อยเนาะ จำเจิมปลิวหมด นะครับ มีตัวงามๆเหมือนกันเลยเนาะนี่ นะครับ นี่ครับ เนาะวันนี้ก็พอได้นะครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับสวัสดีครับ ดู ปลาหมอช้างเหยียบ ปลาตะเพียนนะครับ